อืม
ไอ้เรื่องสนามเนี่ยต้องพูดอยู่แล้วฝากไปถึงแฟนโคราชว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเพราะเพราะวันก่อนเราก็พูดถึงโคราช
โอ้พูดอยู่แล้วก็สนามมันไม่ด
ใช่เพราะว่า เราเห็นแหละว่าแฟนโคราชบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกไอ้พวกอินฟูดูมันจะพูดไหมพูดอยู่แล้วครับ
ี
พูดอยู่แล้ว
เพราะว่าสุดท้ายสภาพสนามเนี่ยเห็นกับตา
อืมอืมอืม
อ่า
ว่าเอาจริงๆอันนี้พูดแบบ
อ่า
ตรงๆนะ
ครับ
เหมือนปลักอะ
สนามไม่ดีจริง
ไม่ดี
สนามเหมือนปลักเลยวันนี้
อ่าอ่าใช่
คือของโคราชเนี่ยคล้ายๆกันแต่นั้นนะหญ้ารกหญ้า
ยาก
ยาก
สูง
เลย
มันลก
หญ้าเละ
อ่าอ่าอ่า
แต่มันเล่นเล่นยากกว่า
บอลกระดอนอันนี้บอลบอลอาจจะไม่กระดอนแต่
อ่า
ต้องบอก
สภาพคือโคลน
มันเป็นโคลน
เป็นโคลนแล้วมันไม่ไปบอลไม่ไปเข้าใจป่ะ
เออเออ
เท้าเส้นอยากกลับประเทศอ่ะเป็นผมอ่ะผมเป็นเท้าเส้นผมอยากกลับบ้านกันนะเอา
คือ
เจอพลังการน้ำท่วมเข้าไป
จริงนะ แล้วดูแม่งเท้าเส้นผมแม่งแต่ละนัดอ่ะ
ถูกไปเจออะไร
เล่นในบ้านกูน้ำก็ท่วมเตะมุมก็ไม่ได้
ผมออกนอกบ้าน
พี่ว่าชีวิตเขา
ออกนอกบ้านกูเจอโคลน อ่ะ
ถูกต้อง
แต่การท่าเรือผมว่าต้องปรับ
กลับมาเล่นกลับมาเล่นท่าเรือไม่เท่าไหร่เจอโคลนเท่าไหร่เพื่อนกูโดนใบแดงอีกกูก็ต้องมาแบกมันอีก
แล้วไม่ประเด็นคือพี่ว่าชีวิตเขาเคยโดนยิงแปดลูกป่ะ
ดีไม่ดีเท้าเส้นนี่น่าจะเป็นนัด
เออไม่ไม่ เป็นครั้งแรกมั้ง
อัปยศที่สุดของชีวิตอ่ะ แล้วก็กลับไปดีไม่ดีโดนเมียด่าด้วยเสื้อเลอะโคลนผมบอกเลย
อันนี้เข้าใจได้อันนี้ก็ได้ไอ้เรื่องสนามอย่างที่บอกมันต้องพูดกันเยอะแหละครับเพราะว่า
โอ้โห เนี่ยหนัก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 
มันมันหนักมากคือบ้านเรานะวัน
มันภาพลักษณ์ไม่ดีนะ
ใช่
ถ้าเห็นสนามท่าเรือวันนี้
แล้วที่สำคัญก็ต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยมันฝนมันตกด้วยอะไรด้วยทีนี้ถ้าสมมติว่าสนามเราทำกันแบบผ่านไปทีผ่านไปทีผ่านไปทีเนี่ยมันไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าใช่ เออ
กู
แต่เมื่อแต่เมื่อเช้ายอมรับว่าฝนมันตกหนักจริงด้วย
มัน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 ตกหนักใช่
อืม
เมื่อเช้าอะ
แต่ว่ามัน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 ก็ต้องมันต้องดีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการยกพื้นจะต้องมีส่วนขึ้นมาแล้วล่ะ
ใช่ ก็ต้องปรับให้มันดีกว่านี้
ถูกไหม คือคุณไปดูระดับของโรงเรียนอันนี้ผมไม่ได้ชมบางโรงเรียนเนี่ยนะเขาลงทุน
อืมอืม
เนียนนะ
แล้วก็
อืมอืม
ทำยกพื้นขึ้นมาอะไรขึ้นมาเพื่อให้ให้ให้มันมีความรู้สึกว่าเออมันมันเป็นไอ้เวลาแข่งขันมันได้สนุก
อืมอืมอืม
บ้านเรากลับมาในเรื่องของไทยลีกซึ่งมันเป็นลีกสูงสุด
อืมอืม
อืม
กลายเป็นปรากฏว่าสนามเหมือนกับโดนมองผ่าน
ถูกต้องต้องปรับ
คือมันไม่ได้มองผ่านแค่เอาวันก่อนเราก็พูดถึงไอ้โ
เออ
โคราช
โคราชไปแล้ว
คราชโคราชไปแล้ววันนี้ พอมาถึงท่าเรือมันก็เจออีกซึ่งบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันปรับไม่ทันแต่
ใช่
ถ้าจะพูดปรับไม่ทันหรือไม่อะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้าที่จะจะทำมาเอ้ก่อนหน้าที่จะแข่งอ่ะมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมหรืออย่างน้อยๆบางที่ก็ลื้อไอ้เขาเรียกว่าอะไรลื้อเอาเอา
อืม อืมอืม
ไม่หรอกผมว่าข้อหนึ่งมันคือท่าเรือเนี่ยมันเป็นทีมระดับท็อป
ข้างล่างอะไรเนี่ย ใช่แล้วเรา
ใช่มันต้องอาจจะสนามดี
ภาพนี้จริงๆอ่ะ
อืมอืมอืม
กว่านี้หน่อย
สนามเนี่ยท่าเรือเนี่ยเป็นทีมที่ควรยกระดับเรื่องนี้ได้ละ
อืมอืม
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อเทียบกับทีมอื่นใน
อืม
ใน ระดับเดียวกันแล้วกันอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ท่าเรือเนี่ยถ้าเปรียบจริงๆก็เหมือน บี จี
ถูกต้อง
ถูกไหมเหมือน
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ราชบุรี
ถูกต้อง
ถูก
เหมือนบุรีรัมย์เหมือน
เออ
เมืองทอง
จริงๆเออเหมือนเมืองทองคือสำหรับ
เมืองทองอะไรนะเมืองทอง
ใช่
ผมอ่ะมันต้องยกระดับสนามตัวเอง
อืม
อืม
คุณภาพพื้นสนามไปได้ให้เท่ากับทีมเกรดนี้ได้แล้วแต่ตอนนี้ดูสภาพสนามท่าเรือเนี่ยดูกันไปกันมาเนี่ยอยู่ในเกรดเดียวกันกับระยอง
ถูก อ่าใช่ใช่ อืมเหรอ
ถูกไหมโคราช
หรือ อ่า
ถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะ
หนักหนัก
ผมผมกำลัง
ผมอยากให้เขาปรับให้สนามดีกว่านี้
นั่งเลย